แอฟหรือจะไม่โสดแล้วอั้มแซวกลางไอจีสำหรับคุณแม่สายสตรองอย่างแอฟทักษอรที่ช่วงนี้ทุ่มเทเวลา ให้กับการทำงานและเลี้ยงลูกสาวคนเก่งน้องปีใหม่ แต่เจ้าตัวนั้นก็ได้ปล่อยพลังความสวยสดใสให้กับแฟนๆได้ติดตามกันอยู่ตลอด ล่าสุดทางด้านแอฟได้ออกมาโพสต์ภาพร่วมเฟรมกับเพื่อนซี้อั้มอภิชาติ และภรรยานัทมีเรียหลังจากที่ได้นัดเจอกัน ซึ่งอั้มก็ซื้อของขวัญมาให้แอฟด้วย ที่ระบุข้อความว่าทานอะไรก็หวานเมื่อทานกับคู่นี้ รูปสองแจ็คเก็ตพี่อ้ำซื้อให้ในฐานะขาดความอบอุ่น โดยหนุ่มอ้ำเข้าไปคอมเมนต์ทันทีว่าขาดความอบอุ่นจริงเหรอ งานนี้เล่นเอาหลายคนต่างเข้ามาแซวกันยกใหญ่ว่าแอฟนั้นโสดจริงหรือไม่โสดกันแน่ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ